สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องผู้นิยมสะสมพระพุทธรูปพระสมัยต่างๆผมโหน่ง กาญจณูย์พระบูชานะฮะพบกันอีกครั้งหนึ่งใน EP ที่ 15 นะฮะในช่อง YouTube โหน่ง กาญจณูย์พระบูชาเนาะผมก็อย่างที่บอกนะฮะ อย่างที่ท่านทราบกันอยู่แล้วผมมีร้านที่ลพบุรี ก็ ที่นี่นะฮะแล้วก็ที่สวนจตุจักรโครงการ1นะฮะโครงการ1ห้อง245ซอย 36/4 นะครับ สะดวกที่ไหนก็มา หาได้นะฮะ ถ้า พี่มีความสนใจในพระพุทธรูปพระโบราณพระสมัยนะฮะสนใจพระองค์ไหนอยากชมก็ นัดแนะเข้ามาพบปะพูดคุยกันได้นะฮะก็วันนี้เนี่ยEP ที่15นี้ก็เว้นทิ้งช่วงไปนาน 5-6 เดือนนะฮะก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็อยากจะ นำพาพี่ๆมาดูพระนะฮะพระที่ผมสะสมไว้เนาะ ก็ อยากจะพาชมพระในแต่ละช่วงของ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเรานะฮะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอยุธยามาเอาไอ้ลึกกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก โอกาสหนึ่งอันนี้เราจะเอาเริ่มตั้งแต่อยุธยามาจนถึงรัตนโกสินทร์นะฮะ ที่ผมจัดเตรียมไว้ที่จะ มานำพาให้พี่ชมวันนี้นะฮะเป็นช่วงอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ก็เริ่มตั้งแต่อยุธยา ช่วงก่อตั้งนะฮะช่วงก่อตั้งก็คือ ราชวงศ์แรกก็คือราชวงศ์อู่ทอง นะแล้วก็ องค์นี้ อู่ทอง1องค์2องค์นะฮะ องค์นี้เป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิราชวงศ์ที่2นะครับต่อมาก็เป็นราชวงศ์ สุโขทัย นะฮะ ราชวงศ์สุโขทัย นะ คืออยากให้พี่ได้จดจำลักษณะโครงสร้างของใบหน้าและจุดรายละเอียดปลีกย่อยที่แยกกันนะฮะว่าองค์ไหนเราดูเป็นช่วงไหนเนาะเอาแบบคร่าวๆก่อน นะฮะ นี่มาถึงราชวงศ์สุโขทัยนี่องค์นี้องค์นี้นะฮะราชวงศ์ปราสาททองก็จะมีองค์นี้ทรงเครื่องใหญ่ แล้วก็องค์นี้ทรงเครื่องใหญ่ยืนนะฮะปราสาททอง ราชวงศ์บ้านภูหลวง องค์นี้ แล้วก็องค์นี้นะฮะ ราชวงศ์บ้านภูหลวงแล้วก็ สิ้นสุดอยุธยาก็จะมาเป็นกรุงธนบุรีนะฮะกรุงธนบุรี แล้วก็รัตนโกสินทร์คือองค์เล็กๆนี่นะฮะสององค์นี้นะ นี่แหละคือพระในแต่ละช่วงในแต่ละยุคของ บ้านเราที่ เริ่มประมาณ อยุธยาเนาะ ส่วนพระลึกกว่านั้นคือบ้านเราเนี่ยมันมีลึกกว่านั้นตั้งแต่เป็นพันพันปีอย่าง ทวาอย่าง อะไรอย่างเงี้ย ย่อยลงมาหน่อยก็จะเป็นลพบุรีเชียงแสนสุโขทัยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูเฉพาะช่วงนี้ก่อน ซึ่งผมคิดว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้พบเจอในสนามพระ หรือเวลาจะไปเช่าหาบูชา ตามบ้านหรือตามแผงตามเซียนพระ เรามีโอกาสได้เจอพระ ยุคประมาณช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะตั้งแต่อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิอะไรมาเนี่ยรัตนะเนี่ยราชการอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เจอเยอะ ซึ่ง มันจะมีประโยชน์และดีมากถ้าเราสามารถที่จะ ดู ช่วงได้ว่าองค์นี้อยู่ในช่วงไหนนะฮะแบ่งแยกได้ว่า ทรงเครื่องน้อย ราชวงศ์สุพรรณภูมิกับ ราชวงศ์สุโขทัยมีรายละเอียดแตกต่างกันประมาณไหน มันมีผลกับเรื่องของราคาด้วยนะฮะ นอกจากความสวยแล้วเนี่ยเรื่องของยุคก็เป็นส่วนหนึ่งในเกณฑ์ของ การซื้อขายนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า ไม่ต้องอะไรมากเนาะ เอาแค่คร่าวๆนะฮะ ให้พอที่จะ สังเกตได้ว่า องค์ไหนอยู่ในช่วงไหนนะฮะ นี่องค์นี้สององค์นี้นะฮะคู่นี้คืออู่ทองนะฮะ อู่ทองหน้าหนุ่ม อันนี้อู่ทอง เห็นไหม เดี๋ยวยกมาให้ดูดีกว่า นี่คือราชวงศ์อู่ทองนะฮะ ลักษณะเด่นๆก็คือตั้งแต่ เกศเปลวเพลิง เกศเปลวเพลิงเนี่ยด้านหลังจะแบนนะฮะเกศเปลวเพลิงของอู่ทองเนี่ยด้านหลังจะแบน เห็นไหม เม็ดพระศกก็จะเป็นแบบเม็ดสาคูนะฮะ เปลือกตาเป็นตาเนื้อเห็นไหม เป็นตาเนื้อลักษณะเด่นๆเลยนะ และก็ จะมี เส้นที่เซียนรุ่นเก่าเรียกกระเป๋าหลังซึ่งมันเป็นเส้นขอบของ ผ้าสบงเนาะผ้าสบงก็คือผ้านุ่งเนาะ ที่สำคัญเลยเนี่ยมีขอบลายพระศกนี่ เกือบทุกองค์นะฮะเกือบทุกองค์ ตาเนื้อลายพระศกเนี่ยอู่ทองแน่ๆอย่างองค์นี้ก็เหมือนกันมีครบอย่างที่ว่านะฮะ ตาเนื้อลายพระศกแล้วก็ เกศเปลวเพลิง หลังเกศจะแบนๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีกระเป๋าหลัง เนี่ยคืออู่ทอง นี่นะฮะอู่ทองสององค์ ถัดมา นี่ จากอู่ทองแล้วก็มาเป็นราชวงศ์ที่สองราชวงศ์สุพรรณภูมิ นะฮะเห็นไหม หน้าก็จะหวานหวานนะ อย่างพวกลายพวกนี้นะ ก็จะค่อนข้างจะ เป็นเอกลักษณ์เด่นชัดนะฮะ กุณฑล อันนี้น่าจะ สั้นกลม ที่เรียกว่าหน้าแบบผล ลักษณะกลมแบบผลมะตูมนะครับ อันนี้คือราชวงศ์สุพรรณภูมินะฮะ ถัดมาก็จะเป็นราชวงศ์สุโขทัยนะฮะเห็นไหม หน้าก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะฮะลายต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะฮะ ก็จะมีความชลูดกว่านะฮะ ความชลูดกว่า ก็จะคล้ายๆกันมากนะฮะราชวงศ์ สุพรรณภูมิกับราชวงศ์สุโขทัยเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันพอสมควรนะฮะ เนี่ย ที่จำใบหน้านะประมาณนี้นะที่เป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิ เป็นราชวงศ์สุโขทัยก็ประมาณนี้นะฮะ นี่องค์นี้ก็เป็นราชวงศ์สุโขทัยเห็นไหม เห็นไหม อันนั้นเป็นทรงเครื่องน้อยราชวงศ์สุโขทัย แล้วก็เป็นแบบพระพุทธแบบราชวงศ์สุโขทัยนะฮะ นี่ราชวงศ์สุโขทัย นะฮะก็ ใบหน้าจะค่อนข้างแตกต่างชัดเจนนะครับแต่ละยุคช่วงแต่ละยุคจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นของเขานะฮะ ถัดมาก็จะเป็นราชวงศ์ ปราสาททอง องค์นี้เป็นทรงเครื่องใหญ่ปราสาททอง นะฮะเนี่ยสุ ราชวงศ์ปราสาททองก็จะมีอะไรที่ โดดเด่นขึ้นมาเป็นอย่างยิ่งเลยอย่างโดยเฉพาะพระทรงเครื่องใหญ่นะฮะ ลักษณะใบหน้าของพระแบบ ราชวงศ์ปราสาททองนะฮะ เอาแค่ จำรายละเอียด จำคร่าวๆไว้โครงหน้าอะไรไว้ดีกว่าเนาะ นี่คือทรงเครื่องใหญ่แบบราชวงศ์ปราสาททองนะฮะ จะจำลักษณะใบหน้าไว้นะฮะ ก็จะมีความ เขาบอกว่าหวานแบบดุดุ <laughs> ปราสาททองนี่เขาจะหวานแบบดุดุ เช่นอย่างองค์นี้ก็เป็นปราสาททองนะครับ ทรงเครื่องใหญ่ปราสาททอง องค์นี้จะเป็นทรงเครื่องใหญ่แบบบ้านภูหลวงนะฮะเห็นไหม นี่เป็นทรงเครื่องใหญ่แบบบ้านภูหลวงนะครับ ดูลักษณะใบหน้าของท่านไว้นะฮะ ที่เรียกว่าหน้ารวมศูนย์กับ เต็มใบเต็มหน้าเต็มเนี่ยเห็นไหม คือ วงหน้าเนี่ย ลักษณะของรายละเอียดของใบหน้าเนี่ยจะเต็มพระพักตร์นะฮะเนี่ยเห็นไหมคิ้วตาจมูกปาก นะฮะ เต็มพระพักตร์เลยเห็นไหม พอมาเป็นภูหลวงก็จะ หน้ารวมศูนย์เห็นไหม หน้ารวมศูนย์ อันนี้ก็เป็น ลักษณะปีกย่อยเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่ก็เป็นทรงเครื่องใหญ่องค์นี้ที่วิจิตรโอ้โห วิจิตรพิสดารมาก เนี่ยพลอย เต็มเลยนะฮะเนี่ยพลอย เขาเรียกว่าอะไรนะรัตนชาติอัญมณีนะฮะ ประดับมาแต่เดิมเต็มนะ เต็ม องค์นี้ก็ เป็นบ้านภูหลวงปลายๆนะฮะ บ้านภูหลวงปลายๆองค์นี้ก็สวย แล้วก็มาที่ อันนี้รับอิทธิพลของบ้านภูหลวงมาแต่ว่าเข้ามาในผมว่านะ องค์นี้เนี่ยมันผสมผสานแบบ ก่อนที่จะมาเป็นรัตนโกสินทร์นะฮะเป็นบ้านเป็น ปลายของบ้านภูหลวงที่เข้ามาในช่วงของกรุงธนบุรี กรุงธนบุรีนะฮะเป็นช่วงรอยต่อธนบุรีอยุธยา กับรัตนโกสินทร์มีธนบุรีขั้นกลางนะฮะ ธนบุรีนี่ก็ มีอายุอยู่ช่วง 15 ปีโดยประมาณนะครับ เขาก็จะรับ อยุธยาเข้ามาอิทธิพลของอยุธยามานะฮะ เนี่ย นี่เป็นบ้านภูหลวง เอ้ยไม่ใช่โทษที องค์นี้เป็นกรุงธนบุรีนะฮะกรุงธนบุรี ดูลายต่างๆเขา นะฮะ พระธนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นพระที่หายากมากนะฮะเพราะว่า ช่วงราชวงศ์แค่15 ปีนะฮะ เนี่ยโอ้โหดูในกีบบัวนี่ยังมีเทพนมเลยนะ เทพนมทุกกีบเลย แล้วเครื่องเขาโอ้โห ซึ่งต่อมาจะพัฒนามาเป็นรัตนโกสินทร์นะฮะ ให้พี่ๆได้ดูนะฮะเพื่อไปเจอที่ไหน มาช่วงสุดท้าย เราจะมาดู รัตนโกสินทร์เดี๋ยวขออนุญาต พาชมองค์เล็กๆเนาะเพราะองค์ใหญ่ก็จะ เต็มโต๊ะนะฮะ <laughs> นี่อันนี้คือศิลปะในยุครัตนโกสินทร์อันนี้คือรัตนทรงเครื่องนะฮะ รัตนทรงเครื่อง ดูพระพักตร์ดูใบหน้าอันนี้คือหน้าแบบรัตนโกสินทร์เลย นะ เห็นไหม อันนี้เรียกว่ารัตนจีวรดอกนะฮะรัตนจีวรดอกก็คือมี การพิมพ์ลายลงบน ผ้าจีวรนะฮะเป็นลายดอกพิกุลนะฮะ อันนี้เราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะพระรัตนโกสินทร์นะฮะ โอเค วันนี้ก็น่าจะ ทำให้พี่ๆได้พอจะ แบ่งแยก ช่วงแบ่งแยก ช่วงของพระบูชาได้ในระดับหนึ่งเนาะ อู่ทองหน้าตาเป็นแบบไหน สุพรรณภูมิ ราชวงศ์สุโขทัยปราสาททองบ้านภูหลวงธนบุรีและรัตนโกสินทร์นะฮะ <laughs> ก็ น่าจะพอ มองได้มองออก พอประมาณนะฮะ มันก็จะมีช่วง ศิลปะที่ถ่ายทอดถ่ายเทกันมานะฮะเนี่ยอย่าง สุพรรณภูมิมา ราชวงศ์สุโขทัยเนี่ยก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกันอยู่มากพอสมควรนะฮะ ส่วน เนี่ย จากราชวงศ์สุโขทัยมาปราสาททองอะไรอย่างเงี้ย ก็ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆนะฮะจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้พอประมาณเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว วันหน้าจะพยายามหาพระมาให้พี่ได้ชมกันอีกนะฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ